สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตาม ผลออกวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก ศูนย์ ถึง เก้า คัดให้เหลืออยู่แค่ สอง ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาดูผลออกนะครับ นิเคอิเช้า vip ผลออก เจ็ดแปดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดแปดสี่ แปดเจ็ด นะครับ ผมเน้นให้ที่เลขสี่ ชุดวินก็มีเลขสี่เนาะ สี่กับเจ็ด แยกกันมาอีกแล้วครับ ก็จับให้สี่เจ็ด ส่วนสี่เขาวิ่งโลดนะครับ ใครนำสี่ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้าเนาะสำหรับนิเคอิเช้า vip ส่วนรอบบ่าย รอบบ่ายผมให้ ชุดวินมันมีเนาะ มีสี่กับแปด แต่ว่ามันไม่มาด้วยกันนะครับ สี่อยู่ข้างบน แปดอยู่ข้างล่าง เน้นให้ศูนย์แปดเลขเด่นหลุดนะครับ เลขเด่นหลุด มาสามแปด มาสามบนสามล่างเลยเนาะนะครับ สี่กับแปดมีแต่ว่าเลขเด่นมันหลุดนะครับ เดี๋ยวมันเอาสามสี่ของนิเคอิเช้ามาออก ชุดนี้นะครับ ก็ถือว่านิเคอิ บ่าย vip หลุดนะครับ ก็เข้าเช้าอย่างเดียว วิ่งลูด ตัวเจาะก็พลาดไปแต้มหนึ่งนะครับ เจาะสี่เจ็ดออกสี่แปด ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสามนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับนิเคอิ ครับนิเคอิบ่าย vip สองแนวทาง เรามาดูชุดวินนะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ แปดเก้าหนึ่งสองสาม กับแปดเก้าหนึ่งสองสาม อันนี้ผมเน้นในที่เลขแปดนะครับเลขเด่น ได้แปดกับเก้า เน้นในที่เลขแปดนะครับ เน้นในชุดเดียวนะครับ เน้นในชุดเดียวก็คือแปดหนึ่ง ส่วนชุดรองก็แปดสองแปดสาม ส่วนท่านจะจับเลขเก้าก็เก้าหนึ่งได้นะครับ สามตัวผมให้ที่ สี่ แปดหนึ่ง ห้า แปดหนึ่ง ตัวที่ผมเน้นให้คือชุดนี้นะครับแปดหนึ่ง เด็กเด่น เด็กแปดตัวเดียวนะครับเน้นให้ ใครชอบเลขเก้าจับที่เลขเก้าหรือว่าต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับ บ่าย vip วันนี้ชุดวิน แปดสี่ ห้าหกเจ็ด เลขเด่นได้แปดกับสี่ กับสองแนวทางนะครับ ชนกันที่เลขแปดนะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมจะเน้นให้ผมเน้นในที่เลขสี่นะครับชุดเดียวก็คือ สี่หก ก็ระวังสี่เก้านะครับสี่หก ผมจับที่เลขหกระวังเลขเก้า จุดรองก็เป็นสี่ห้า แล้วก็ สี่เจ็ด หรือจะเพิ่มเติมอีกชุดหนึ่งก็เป็นเลขเด่นมาด้วยกันนะครับแปดเก้ากับแปดสี่ เน้นในที่เลขสี่ ใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดนะครับ ก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับต้องการเพิ่มเติม ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ เก้าสี่หก เก้าสี่ห้า กับสองชุดสามตัว ส่วนท่านใดต้องการเล่นเลขเบิ้ลก็ให้เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับอย่างนิเคอิเช้า vip ก็แปดแปดเก้าเก้า ส่วนบ่ายก็แปดแปดสี่สี่ เดี๋ยวก็จะเล่นตัวที่ผมนี่ก็ได้เนี่ย นะครับ สี่สี่หกหรือหกสี่สี่ แปดหนึ่งหนึ่ง หรือว่าหนึ่งแปดแปด นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ ยี่สิบสามเดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ